ห้องน้ำชั้นบนหันออกหน้าบ้านต้องแก้ไหม สวัสดีครับพบกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตโดยอาจารย์กันไซเฮียมนะครับวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงองค์ประกอบภายในกันบ้างนะครับเรื่องที่สำคัญอย่างหนึ่งตามศาสตร์ฮวงจุ้ยนะครับเรื่องห้องน้ำนั่นเองถามว่าโดยปกติแล้วห้องน้ำเนี่ยจะบอกถึงอะไรอย่างที่หลายๆคลิปนะครับที่บอกเรื่องเชิงลึกเกี่ยวกับห้องน้ำไปแล้วนะครับแต่ถามว่าห้องน้ำเนี่ยมีความสำคัญมากที่สุดเรื่องทรัพย์นั่นเองนะครับถามว่าห้องน้ำทำไมถึงเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์อย่างที่หลายๆคลิปที่บอกไปนะครับสามารถตามดูย้อนหลังได้นะครับว่าทำไมถึงเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์จะมีที่มาหลายๆอย่างหลายๆที่มาหลายๆตำนานนะครับเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์แต่ว่าตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วห้องน้ำเรียกว่าตัวเก็บทรัพย์แต่ปัจจุบันนั้นบ้านมีหลายชั้นห้องน้ำไม่ได้อยู่แค่ชั้นล่างอย่างเดียวจะมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่เอ่ยหรือไม่ก็อยู่ในห้องนอนเอ่ยมีที่มาแตกต่างกันหรือเปล่านะครับตามศาสตร์ฮวงจุ้ยแล้วบังคับห้องไหนบ้างวันนี้อาจารย์กันมาบอกมากล่าวให้ฟังกันนะครับแรกเริ่มเดิมทีนะครับห้องน้ำเนี่ยโดยปกติแล้วเราจะถือชั้นหนึ่งเป็นหลักแต่ถ้าชั้นหนึ่งทำถูกแล้วมีชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ที่ยังผิดอยู่เราต้องแก้หรือเปล่าแน่นอนนะครับว่าถ้ามีจุดผิดแล้วต้องแก้แต่เราต้องมาดูก่อนนะครับว่าถ้าชั้นหนึ่งถูกแล้วชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ผิดขึ้นมาต้องมาดูว่า balance เนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่าถ้าชั้นหนึ่งถูกแต่ชั้นสองชั้นสามยังผิดอยู่ผิดสองถูกหนึ่งแก้ตามศาสตร์ยังไงนะครับมันก็ยังไม่ดีขึ้นนะครับเพราะยังมีจุดที่ยังผิดอยู่นะครับถามว่าแน่นอนนะครับถ้าผิดชั้นบนต้องแก้หรือเปล่าแน่นอนว่าต้องแก้นะครับว่าด้วยตามศาสตร์ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับว่ามุมมองการแก้ได้หรือเปล่าแต่ว่าถ้าแก้โดยทั่วไปก็คือถ้าประตูห้องน้ำของบ้านหลังนั้นนะครับชั้นสองชั้นสามหันออกหน้าบ้านก็คือต้องเปลี่ยนประตูห้องน้ำนะครับเป็นบานพับหรือบานสไลด์เอ่อหรือว่าบานเปียมนั่นเองถามว่าตรงเนี้ยเป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งแต่ว่าขึ้นอยู่กับมุมมองแล้วก็ปัจจัยหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นจะมีคำถามตามมานู่นนี่นั่นเอ่ยหลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับซึ่งแน่นอนว่าบ้านแต่ละหลังแต่ละเคสวิธีการแก้ไม่เหมือนกันนะครับโดยปกติแล้วนะครับห้องน้ำนะครับจะมีคำถามตามมาหลายๆอย่างนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าถ้าห้องน้ำที่แก้อยู่ชั้นสองชั้นสามเนี่ยตรงกับห้องนอนเนี่ยจะต้องแก้หรือเปล่าตรงนี้จะเป็นเรื่อง by case by case ไปนะครับแต่โดยปกติแล้วถ้าห้องนอนตรงกับห้องนอนเนี่ยต้องแก้แต่ถ้าห้องน้ำตรงกับห้องนอนไม่ต้องแก้อันเนี้ยพูดถึงห้องน้ำตรงกับห้องนอนหมายถึงประตูห้องน้ำตรงกับประตูห้องนอนนะครับตรงเนี้ยไม่ต้องแก้แต่ถ้าอีกคำถามหนึ่งล่ะถ้ามีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนต้องแก้หรือเปล่าอันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งไปนะครับส่วนใหญ่แล้วน้อยนะครับที่มีห้องน้ำในห้องนอนแต่ถามว่าในประเทศไทยมีหรือเปล่ามีนะครับถามว่าต้องแก้หรือเปล่าแน่นอนว่าต้องแก้อีกเช่นกันแก้เบื้องต้นก็คือหาม่านนะครับมาปิดประตูห้องน้ำเอาไว้นะครับแล้วก็ประตูห้องน้ำตรงนั้นอ่ะต้องปิดตลอดนะครับใช้งานเสร็จก็คือต้องปิดแน่นอนว่าน้ำตัวเนี้ยที่อยู่ในบริเวณส่วนของห้องนอนมีผลกับเรื่องสุขภาพของคนที่อยู่ในห้องนั้นด้วยนะครับตรงเนี้ยก็คือเป็นศาสตร์เล็กๆน้อยๆนะครับที่ว่าว่าด้วยการแก้เคล็ดแนะนำก็คือส่วนหนึ่งห้องนอนอย่างที่หลายๆคลิปอาจารย์กันได้บอกไปนะครับคือต้องนอนกลางมุ้งแล้วก็ถ้ามียิ่งมีห้องน้ำอยู่ในห้องนอนด้วยเนี่ยแน่นอนว่ามีผลเรื่องสุขภาพแน่ก็ วิธีการแก้เคล็ดอย่างหนึ่งคือหาตัวม่านตรงเนี้ยมากั้นเอาไว้มาปิดเอาไว้ แล้วประตูห้องน้ำหลังจากที่ใช้งานเสร็จก็ต้องปิดให้สนิทนะครับว่าด้วยตามศาสตร์แล้วก็หลักวิทยาศาสตร์ด้วย ถ้าว่าด้วยตามศาสตร์ด้วยก็คือไม่แนะนำนะครับแต่ถามว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโครงสร้างของบ้านมีอย่างนี้มาอยู่แล้วปลาสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่าปรับเปลี่ยนได้เนี่ยคือขึ้นอยู่กับแต่ละเคสแล้วแต่มุมมองไปนะครับแล้วถ้าถามว่าเราเอาฉากกั้นเนี่ยมาปิดได้หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามอีกคำถามหนึ่งครับที่หลาย ๆ ท่านเอ่อคอมเมนต์ใต้ลิงก์ใต้ description มานะครับอาจารย์กันก็จะมาบอกให้ฟังกันนะครับว่าฉากกั้นเนี่ยสามารถแก้ได้ไหมแก้ได้บางเรื่องนะครับแต่ถ้าหัวข้อวันนี้ถ้าพูดถึงห้องน้ำเอาฉากกั้นมากั้นได้ไหมคำตอบคือไม่ได้นะครับต่อให้เราเอาฉากกั้นมากั้นไว้แล้ว แต่ประตูห้องน้ำยังหันออกหน้าบ้านอยู่ ก็ยังผิดอยู่เช่นกันนะครับแน่นอนนะครับว่าการแก้แต่ละอย่างเนี่ยต้องพูดในมุมมองแบบเป็นกลาง เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเอาไปแก้แล้วเข้าใจถูกต้องมันก็ดีไป แต่ว่าถ้าเข้าใจผิดเรื่องฮวงจุ้ยมันเป็นเรื่องใหญ่ ถ้าแก้ผิดแล้วเรื่องใหญ่ที่จะตามมา มันจะมีอีกมากก็ถามว่าถ้าปรึกษาอาจารย์กันได้ก็สามารถปรึกษาได้ที่เบอร์จะอาจารย์กันจะทิ้งเบอร์ไว้ให้อยู่ข้างใต้คลิปเลยนะครับครับก็อย่างที่บอกไปหลาย ๆ คลิปนะครับถ้าต้องการอยากจะเชิญอาจารย์กันไปดูหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับฮวงจุ้ยนะครับสามารถปรึกษาได้เบื้องต้นสองคำถามนะครับกับที่เชิญอาจารย์กันไปดูสถานที่จริงเพื่อความชัดเจนแล้วก็กระจ่างแจ้งมากกว่านะครับก็สามารถปรึกษาได้นะครับก็เบอร์ข้างใต้นี้เช่นกันนะครับใต้ description ก็มี detail ไว้อยู่นะครับโทรมาปรึกษาแล้วก็พูดคุยกันได้นะครับขอบคุณมากครับ